สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ
สวัสดีครับ มาพี่น้องกินข้าว กินข้าว กินข้าว
ต้มปลา มื้อนี้กินข้าวกับต้มปลาพี่น้องกับแจ่วพริกดิบ
ที่เขานั่งอยู่ไปใส่หูอยู่บ่ ไปกลนขี้โป่ง
โอ้ย
มาบ่เห็นรถ
เพิ่นนั่งสมาคมอยู่หมู่บ้านกับหมู่เพิ่น พากันชวนกันไปหาเห็ดก็ไปกลนขี้โป่ง
ไอ้ต้องไปบ่
ฮะ
ไอ้คุยไปยายดำ
ทีมงานเพิ่น ก่อนเขาไปคุย
เอารถไปไหนบ่ เออ รถไถไปแก่
แก่ของบ่
แก่ของมาขึ้นวัด ขึ้นหม่องพระนั่ง
โอ้
รถเจ้านี่
มันแก่บ่ได้ มันข้ามเด็กเด็กกลัวมากนะรถไถ มันสั้นๆ นึงเนาะ รถไถข้างหลังมัน แคบแคบง่ายมัน
มากินข้าวนำกันพี่น้องคะ ก่อนไปทำงานนะคะ
ปลาดุกนาพี่น้อง ปลาดุกนา ปลาค่อนา ปลาดุกน้อย เป็นบ่าวเป็นสาว
ได้มากเลย
ลงลี
พาลงลีล่ะ
กะปูก็เริ่มไข่แล้ว เริ่มไต่หาฮูแล้ว เริ่มบีบีแล้ว ขนอยากห่างแล้ว ต้มใส่บักกอก ใส่ผักกันกะแยง แบบบ้านๆ ลาวๆ พี่น้อง ผักกะแยง สำหรับผู้ใดคนเป็นคนอีสานเนาะ <coughs> ก็สิคิดฮอดบ้าน ไปกินฝีมือพ่อแม่เฮาต้มปลานำไฮ่นำนา กินกับข้าวปีใหม่ หรือว่าเกี่ยวข้าวแล้ว ผักกะแยงนำอันตัวเฟียงเฮาเนาะ ไปตึกปลามาบัดนี้ ต้ม แซ่บ
บ่ต้องหรูหราพี่น้องค่ะ กินแบบนี้ล่ะแซ่บ อาหารอีสานบ้านเฮา ต้มปลาถ้วยเดียวกับแจ่วถ้วยหนึ่ง แซ่บแล้ว
หัวข่าอ่อม
เดี๋ยวก็เสร็จจากนี้ก็จะไปหาซื้อของแล้วก็มาเตรียมตัว แต่งหน้าแต่งตา ซ้อมเด้พี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดอยากเบิ่งซ้อมใหญ่มื้อนี้ ซ้อมลำเรื่อง มาเบิ่งได้เด้อค่ะ อยู่วัดบ้านหินเหล็กไฟ มาดูลำเรื่องได้นะคะ เริ่มซ้อมแต่เวลา 18 นาฬิกา วันนี้มีคิวลำเรื่อง
เหมือนจริงทุกอย่างแม่นบ่ ใส่ชุดใส่หยังเพื่อ
แม่น
แต่งหน้าเบิด โอ้ เพราะว่าซ้อมใหญ่มันใกล้มื้อแล้วแม่นบ่ แล้วมื้ออื่นซ้อมบ่บัดนี้ หรือพัก
ซ้อม มื้ออื่นก็ซ้อม มื้ออื่นซ้อมมันคอนเสิร์ต มื้อวานลำซื่อๆ เด้อมื้อวาน
ก็แสดงว่าไม่พักเลย
ก็พักวันที่ 6 เด้ เปิดวงวันที่ 7
มื้อนี้วันที่ 5 แม่นบ่
มื้อวันที่ 4 อย่าเป็นบ้า บ่ มื้อวานทำบุญวันที่ 3
แม่นแน่เนาะ เออว่ะ ข้อยว่าอยู่ได้พักเลยว่ะ ว่าว่ะ
อย่าเป็นบ้า เขาเอาเข้าป่าเข้าดงเด้อ พาไปหาหมอเด้
ยัง AI ก็ชอบพาไปหาหมอ
ไปหาหมอยาสิมาหาพวกมากินตัวคันเป็นบ้า
เป็นบ้าเด้อ
จื่อมื้อจื่อเว็นบ่ได้เว้ย อร่อยนะคะ มื้อวานนี้ต้อมน้อยเป็นคนพาพระอาจารย์ไปอันรดน้ำมนต์ห้องเมลี่ บ่อยู่แล้วแม่นบ่เพิ่นว่า
แม่น พระอาจารย์ว่าบ่สัมผัสแล้ว บ่อยู่แล้ว
ได้บุญแล้วไปได้มัน
บ่อยู่หั่นแล้ว บ่สัมผัส ถ้าอยู่หั่นเพิ่นสิสัมผัสเลย เพิ่นสิตึงเลย บ่อยู่หั่นแล้ว รดน้ำมนต์ให้ กับเจ้าฝันมันให้มันคอย โอ้ ฝันให้มันที่ว่า
ฝันเห็นมัน 20,000 มาบอกเลยความว่าอย่าบอกใครเด้อ เอฟซีอยากฮู้เขาก็เลยเขียนบอกกันเลย บ่ถืกนำกันเบิดซุคน
ค่ะ
แต่ว่ามันออกน้อย ผู้ถืก 40 มันก็ถืกเด้ 40 มันออกอยู่ ลาวหมู่บ้านก็ออก 40 เขาเจ้าโอนเงินมาทำบุญนำอยู่
เขาว่าจะเฮ็ดบอกไผเด้อ เจ้าก็มาไปบอก จำบอกตัว
เอาข้อยเขียนบอกเนาะ
คำข่อยละ บอกเจ้าบอกกูหยัง ตรงคักตรงแน่ เปลี่ยนเบิด อีหลี ให้คือให้แบบ ให้เจ้าของบ่ให้ผู้อื่น เนาะ ข่อยก็ว่า อันให้ตรงอีหลี ให้ผมอีหลีนั่น ให้คือ ให้ขึ้นมาคือรถเด้อ แต่ว่าเลขรถก็รถ คือรถเลยเด้อ เลข ข่อยไปให้ บอก ว่าหั่นพวกนี้ มันก็บ่ถูก
ตังบ่มีดวงค่ะ
อีหลี บ่มีดวงความละ
แต่ว่าข้อยเคยอักซื้อ ข้อยซื้อไอ้ซื้ออยู่ แต่เป็นแสนข้อยก็ได้ แต่ว่าก็มองว่า FC เพิ่นก็ทำบุญนำมันหลาย
สิว่าถืกบ่บอกอิหยังสิประมาณนี้บ่
แม่น เพิ่นก็ทำบุญนำมันเนาะ เพิ่นทำบุญสู่คน บอกอยู่เด้ ไปบอกรถ ไปออกรถอัน ขน
รถวัด
ศพไปวัด อัน
เป็นรถวัด
ผู้ถืกก็ถืกทั้งบนทั้งล่าง มัน 6590 เนาะ ก็ถืกตั๋ว ข้างบน 65 ข้างล่าง 59
เอากลับเอา หกเก้าตัวเดียวกันบ่
6590 มันก็มีทั้งห้าทั้งหก ทั้งหกทั้งเก้าตัวนั้น เป็นบ้าอีกแล้ว
นั่น
สิพาไปหาหมอคักๆ ล่ะ
โอ้ โซ่กับเจ้าล่ะ
เอาตัวทีบตัวเดียนเว้ย
สิหาแต่หมอเว้ย
มันสองตัวมันสิว่ากลับหัวอยู่ โอเคนะครับพี่น้องคะ เดี๋ยวนิลุยจะออกไปเช็คก่อนว่า มีอะไรที่ขาดเหลือ ถ้าบ่ได้ซื้อกะ
คือนั่งไหวไหมล่ะ เขาไปแล้ว มื้อแลง
ว่าหยัง
เอ้า ไปที่ตัว
บอกแม่ต้อยจัดการแล้ว
เครื่องดื่มไหม
โอเคนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆ หน่อยเพราะว่านิลุยอะกำลังยุ่งกับอันเรื่องเปิดวงอยู่นะคะ
มีเวลาแค่อีก 2 วัน ที่เราจะเตรียมความพร้อมนะครับ หลังจากนั้นก็ไปซอยพ่อวีเห็นบ่ วันที่ 8 ก็สิไปนอนขอนแก่น ก็สิไปพุ้นเลย
ไปนอนขอนแก่น
เอ้า พวกมีงานอยู่ระยอง
หมู่เจ้าบ่ต้องไปค่ะ หมู่เจ้านอนอยู่เฮือน เซโนซีขับรถไป หมู่ข่อยไปแล้ว หมู่ข่อยสิกลับมา โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ